สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระกิ่งพระพุทธวิโมกข์นะครับผม นะครับ อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่โง่น นะครับ พระพุทธบาทเขารวกนะครับ กับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ หลวงปู่โง่นกับหลวงปู่ดู่เป็นสามิธรรมกันนะครับ หลวงครูบาบุญชุ่มนะครับ ถ้าเราทราบไล่ประวัติกันครูบาบุญชุ่มเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่โง่น นะครับหลวงปู่โง่นก็แนะนำให้ไปกราบ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ซึ่ง ตาท่านก็เลยลอย นะครับ คนก็นินทากันนะนะ หลวงพ่อฤาษีนำก็อยู่ตรงนั้นด้วยท่านก็บอกว่าอย่าไปปรามาสท่านใช่นะ เพราะว่าท่านได้ นะครับ ท่านได้โสดาบันตั้งแต่เด็กๆนะฮะตั้งแต่เป็นเณรนะ ได้พิญญาญาณตั้งแต่เด็กๆแล้ว นะครับ เป็นเรื่องที่เล่าขานกัน นะมาเรื่อยๆนะครับ พระองค์นี้ก็คือเมื่อก่อนเขาแจกทหารกันนะฮะ นะครับ แจกทหาร นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหก เนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไปรับระยะระยะเวลามาแล้ว สามสิบเก้า ปี นะฮะ องค์นี้เป็นบล็อกนิยม บล็อกนิยมอยู่ไงก็ดูทางก้นเนี่ยฮะ มันจะเป็นรอยอย่างนี้เลย นะจำจดจำไว้นะ นี่บล็อกนิยม บล็อกนิยมก็จะสวยหน้า ยิ้มนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย นะครับพระท่านจะอมยิ้มของแท้นะจะอมยิ้มอมยิ้มอยู่ที่หน้านะ ผู้ดูท่านก็เป็น <coughs> พระโพธิสัตว์นะครับ พวก เราลูกศิษย์อย่างพวกเราคิดว่าเชื่อว่าท่านจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรมากำเนิดในอนาคต หลวงปู่โง่นเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนท่านจบหมอมานะ เรียนรู้หลายภาษาแล้วก็นับถือศาสนาคริสต์แล้วก็มาเปลี่ยนศาสนาตอนหลัง มาค้นพบความจริงในเรื่องศาสนาพุทธก็เลยมาเปลี่ยน แล้วก็มีฤทธิ์มีอะไรต่างๆมากมายนะครับท่านเคยไปประลองฤทธิ์กับพวกฤาษี ที่อินเดียอะไรก็มีนะครับ อินเดียฤาษีปัจจุบันก็ยังเยอะอยู่นะสมัยท่านก็เยอะนะครับ ท่านก็ไปช่วย นะครับ พระนางสุพรรณกัลยานะครับออกมานะครับโดนกักขังวิญญาณ นะครับ หมอผีพม่ากักขังวิญญาณแล้วก็ไปช่วยมานะครับเรื่องนี้แล้วแต่นะครับอจินไตยเชื่อไม่เชื่อ แต่ผมเชื่อนะครับ บางครั้งบางอย่างนะครับ เป็นเรื่องที่เราไม่รู้นะครับ นะครับแต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านมาเล่าให้ฟังเราก็เชื่อสวยนะครับองค์นี้สวย เอาไว้เลี่ยม ปฏิบัติภาวนานะครับพุทโธเมื่อก่อนแจกฟรีนะครับสมัยสองห้าแปดเนี่ยท่านสร้างหลวงปู่โง่นท่านสร้างก็แจกทหาร เหมือนหลวงตาม้าสมัยเนี้ยนะครับแจกฟรี แล้วก็แจกทหาร นะครับทหารตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ เปลี่ยนมือกันมาเรื่อยนะฮะให้เช่าบูชากันมาเรื่อยแล้วราคาขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากฟรีก็กลายเป็นของที่มีราคาอนาคตอาจจะแพงกว่านี้อีกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เอาไว้ภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิก็ได้หรือว่า พุทธภาวนาไตรสรณคมหรือว่าอาจจะเป็น พุทธานุสติพุทโธอะไรต่างๆอาปานสติอะไรต่างๆได้นะครับสวยนะครับ องค์นี้สวย รายการนี้ร้านขายดีมากนะครับหมดหมดไปหลายองค์แล้วนะฮะ เหลืออยู่ไม่กี่องค์ละ เหลืออยู่สององค์สุดท้ายของร้าน องค์นี้ก็อีกองค์นะฮะแต่อย่างกระไหลหมดแล้วนะครับเหลือแต่ไม่กระไหล คนนิยมกระไหลทองนะครับ นี่เป็นเนื้อฉนวนธรรมดา ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ